หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กับที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวในคลิปนี้มาอัปเดต ruby กันเลยด้วยกันนะฮะในส่วนของซีรีย์เก็บดอง ruby นะครับผมนะครบ เจ็ดพัน ruby เมื่อไหร่เราก็จะมาหาเปิดเกียร์เมื่อนั้นนะครับผมนะซึ่งรอบนี้จะเก็บในส่วนของ ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สองนะฮะอ่ะก็อัปเดตเป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม อี พี ที่ ยี่สิบสี่ เนาะถ้าผมจำ อี พี ผิดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะก็ตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนั่นแหละนะสำหรับ อี พี ครั้งนี้นะครับผม <laughs> นะฮะอ่ะ ตารางอินก็วันนี้มีด้วยนะสำหรับวันจันทร์นะครับผมนะวันนี้เนาะที่ผมอัดคลิป นะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะส่วนอัปเดต ruby นะครับผมนะอัปเดตช้ามากๆเลยสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ เนาะ อืมช้ามากนะครับผมที่จริงก็ควรตั้งแต่อัปเดตตั้งแต่วันที่สิบแล้วแหละแต่ว่าในส่วนของการจบลีก พี วี พี รอบนั้นหรือรับ ruby รอบนั้นน่ะคือผม อ่ามีภารกิจบางอย่างทำอยู่นะครับผมก็คือไม่ว่างมันยุ่งอยู่นะครับผมนะทำ ภารกิจอยู่นะครับผมมันก็เลยอ่า ไม่ได้อัปเดตให้ดูเลยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับผมสำหรับ อ่าอัปเดตในในส่วนของตอนนั้นนะครับผมนะอ่า ruby นะครับผมนะ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับจบลีกล่าสุดนะครับผมเพิ่งจบลีกไม่นานเมื่อกี้เองนะครับผมนะก็ <laughs> นั่นแหละไม่ได้ทำอีกเหมือนกันแต่อันนี้ก็เหมือนกันนะไม่รู้เลยครับผมว่า คลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะครับผมไม่ได้มาพูดคุยอะไรเลยนะครับผมเพื่อนๆโอ้โหหายหน้าหายตาไปค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยสำหรับเดือนนี้นะครับผมที่จริงตั้งแต่ อ่า ช่วงต้นเดือนเนาะ ประมาณวันที่ห้าขึ้นไปมั้งผมก็เริ่มหายแล้วเริ่มเงียบแล้ว นะฮะ <laughs> จนจะกลางเดือนอีกก็หายปุ๊บพอกลางเดือนปุ๊บผมก็เริ่มยุ่งอีกทีเนี้ยอ่าผมก็จะไปว่างอีกก็ช่วง อ่าสิ้นเดือนนะครับผมแหมก็จะได้ลงทีๆตอนนู้นอีกครั้งนะ ในส่วนของการ อ่าอัปเดตนั่นนี่นู่นนะครับผม <laughs> เกมนารูโตะผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยที่จริงกะว่าจะเล่นต่ออยู่มีเพื่อนๆหลายคนก็ถามกันมาเยอะนะครับผมว่า quest นี้มันทำอะไรยังไง มันทำไมนั่นนี่นู่นเนาะผมก็บางอันผมก็ยังเล่นไม่ถึงแหละ <laughs> นะก็ยังไม่มีเวลาเล่นนะครับผม <laughs> จริงๆนะผมทำภารกิจเยอะจริงๆครับผมเดือนนี้นะครับผมนะก็จะไม่ค่อยได้ลงทีๆสักเท่าไหร่นะครับผมนะตั้งแต่ต้นเดือนยันถึงกลางเดือนนะฮะจะไปถี่ต่อก็น่าจะวัน อ่าช่วงปลายเดือนอะนะครับผมช่วงเริ่มต้นโคโรโบอะรอบใหม่นะครับผมอาจจะได้ดู อาจจะได้มาพูดคุยกันตอนนู้นก็ได้นะครับผมนะเพื่อนๆก็ <laughs> อย่าลืมกันก็แล้วกันนะระหว่างที่ผมไปทำภารกิจภารกิจอยู่นะครับผมผมก็จะพยายาม อ่าแบ่ง เอ่อแบ่งเวลามาทำบ้างแล้วกันนะมาพูดคุยกันบ้างนะฮะอ่ะก็เอาไว้เจอกันตอนโน้นอีกทีก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้มาอัปเดตให้ฟังให้ดู เลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ ซีรีย์เก็บดอง ruby นะครับผมนะอ่า ไอดีหลักนะครับผมอ่ะผมพูดถึงสัปดาห์ที่แล้วก่อนแล้วกันนะจบลีกในส่วนของวันที่สิบก่อนแล้วกันนะ ไอดีหลักผมจบลีกเพชรสามนะอ่ะทุกคนผมขอ อนุญาต เล่น พี วี พี ไปด้วยพูดคุยไปด้วยก็แล้วกันนะฮะ อ่ะไอดีหลักนะครับผมผมจบลีกเพชรสามนะฮะ ซึ่งก็ได้ ruby มาเพิ่มเติมเป็นในส่วนของ อ่าเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยยี่สิบ ruby เนาะถ้าถ้าจะไม่ผิดนะครับผมในส่วนของการจบลีกเพชรสามนะฮะ อ่า ก็ได้มาเพิ่มเติมที่แรกน่าจะเป็น หกพันห้าร้อย ไม่ก็ หกพันสี่ร้อย ใช่ไหม หกพันห้าร้อย นั่นแหละถูกแล้วถูกแล้ว หกพันห้าร้อย นะ ไอ ดี หลัก อ่ารับมาก็ปุ๊บได้เป็น หกพันห้าร้อย แล้วก็สัปดาห์ที่สองนะครับผมอ่ารอบ ล่าสุดเพิ่งจบไปเมื่อกี้นะจบลีกอ่าเพชรเพชรสามเหมือนกันนะ ในส่วนของ ไอ ดี หลักนะครับผมจบลีกอ่าวันที่สิบเจ็ดนะครับผม ก็ได้มาเพิ่มเติมอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ ruby ก็ได้มานี่ครับผมปัจจุบันนี้ก็ได้ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ruby แล้วนะครับผม ไอ ดี หลักนะอ่าแล้วก็ช่วงระหว่างทางน่าจะใช้คนนก ไม่ใช่สิอ่าใช้ ruby สิบ ruby ไม่ก็ยี่สิบ ruby อยู่บ้านแต่ว่ายี่สิบเนี่ยไม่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 ค่อยได้ซื้อนะ <laughs> น่าจะได้ซื้อแค่รอบเดียวนะครับผมในสองการดันลีก พี วี พี นะครับผมแล้วก็รอบที่แล้วนะมันเป็นแบบว่า อ่า พี วี พี หมุนเวียนด้วยนะครับผมมันก็เลยแบบ จะเล่นยากหน่อย <laughs> นะครับผมแต่ผมก็ดันทุลังอ่า จบลีกให้ให้ให้จบลีกได้สูงมากกว่านี้ครับผมก็เพชรสามนี่แหละ <laughs> ได้สูงสุดแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผมนะสำหรับ ไอ ดี หลักนะครับผมนะอ่ะส่วน ไอ ดี ที่สองนะครับผม ไอ ดี ที่สองเนี่ยอ่าสัปดาห์แรกเอ่อรอบแรกนะวันที่สิบผมจบ ลีกวันที่สิบเนาะก็ อ่าผมจบลีกวันที่สิบเพชรสองนะอ๋อโอเคถูก อ่ะผมจดไว้อยู่นะ <laughs> ดูแป๊บหนึ่งอ่ะจบลีกเพชรสองนะครับผมนะเออ อันนี้ดีหน่อยนะครับผมถ้าจะไม่ผิดผมน่าจะไม่ได้ซื้อขนนกนะฮะอ่ะ ส่วนสัปดาห์ ที่สองหรือปัจจุบันเพิ่งจบนะครับผม ไอ ดี ที่สองนะวันที่สิบเจ็ดนะครับผมก็จบลีกเพชรสามอันนี้น่าจะซื้อขนนกอยู่นะครับผมซื้อประมาณสิบเอ่อ ruby นะครับผมจำได้อันนี้ผมซื้ออยู่ ไอ ดี สองนะเพราะว่า อ่าอยากเล่นบอสมืดนะครับผม <laughs> คือมันเปิดได้ก็ขอเล่นเล่นสักหน่อยดันลีกสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะฮะ <laughs> อืม ไอ ดี สองนะครับผมนะเดี๋ยวจะไปดู พาไปดูสักหน่อยแล้วกันนะ ไอ ดี สอง ว่าอ่า ruby ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมนะเออนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตีเล่นอีกสักทีมหนึ่งนี่เมื่อกี้ทำไมมันแพ้วะเฮ้อ อันนี้เพิ่งรีลีกใหม่นะก็น่าจะเจอแบบไม่ใช่น่าจะละคือจะเจอทีมเก่งๆ อ่าเก่งๆตึงๆแม่ <laughs> ลิ้นเป็นไรเนี่ย เจอทีมตึงๆหน่อยนะฮะอ่าช่วงต้นลีกนะครับผมช่วงต้นสัปดาห์นะฮะ โอเค อันนี้เพิ่งรีนะ แล้วก็แล้วก็อัปเดตสักหน่อยแล้วกันนะ ไอดีหลักเนี่ยผมปั้นในส่วนของบราวน์ยมทูตมาใช้แล้วด้วยนะครับผมนะ เป็นร่างเก้าดาวเวลร้อยหกสิบนะ ยังไม่ max นะ ผมลองปั้นเอามาใช้เล่นดูนะครับผมมันก็ อืมทีมตั้งรับของผม ทีมตั้งรับของผมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ชนะได้บ่อยอยู่นะ เออ จะแพ้เนี่ยน้อยจริงนะครับผมไม่ค่อยเห็นแพ้เลย นะ ในส่วนของอ่าทีมตั้งรับนะ แต่ว่าถ้าทีมเล่นเองเนี่ยเจอฝ่ายตรงข้ามเกียร์ตึงๆหน่อยผมก็สู้ยากอยู่เหมือนกันนะฮะ อืมยากจริงนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ที่สองเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะมา มาอัปเดต ruby กันต่อ ไอ ดี สองเลยก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมนะก็ตามที่ผมพูดไปเนาะในส่วนของ อ่าเมื่อกี้นะที่ ไอ ดี สองน่ะผมจบ ลีนะครับผมเพชรสองแล้วก็เพชรสามนะครับผมในสองสัปดาห์ ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์เพิ่งจบล่าสุดเนาะอ่ะก็ได้ ruby มาตอนนี้เป็น หกพันแปดร้อย ruby แล้วอ่ะตบมือครับผม อ่ะปอแปะปอแปะนะฮะอ่ะในที่สุดก็ ใกล้ถึง ใกล้ถึงฝันแล้ว <laughs> ใกล้ถึงฝันแล้วพอถึงฝันปุ๊บไปลุยเกียร์กันเลยครับผมเกียร์คริสต์มาสไม่ก็เกียร์ โคโลโบเรนเจอร์เดือนหน้านะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันฮะเปิดแน่นอนให้ดูแน่นอนนะครับผม 7,000 ruby การันตีถึงการันตีเลยนะครับผมนะเพื่อนๆก็ อ่ะช่วยฝากติดตามไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมนะช่วยให้กำลังใจให้ผมหน่อยก็แล้วกันเนาะในของแต่ละสัปดาห์นะครับผมช่วยฝากหน่อยแล้วกันนะครับผมขอฝากตัวด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณครับผมนะ อือหือใกล้ถึงแล้วมันคันไม้คันมืออยากเปิดมากตอนเนี้ย แต่ก็ต้องอดไว้ก่อนอดอดไว้ก่อนให้ถึงตอนโน้นนะครับผมนะโคโลโบเรนเจอร์นะครับผม แน่นอนหาเกียร์นะครับผมเพราะว่า ในส่วนของ ไอ ดี สอง อยากจะได้เกียร์มาเพิ่มนะครับผมอ่ามันก็มีเกียร์ดีอยู่บ้างแหละแต่ว่าก็อยากจะได้มาเพิ่มเติมอยู่บ้างนะครับผมนะให้มันอ่าทีมได้แบบ เก่งขึ้นโดยเฉพาะเกียร์เกียร์แหมลิ้นผ่านอีกแล้ว <laughs> เกียร์นะครับผมนะ อ่า คือมันอยากได้จริงๆนะผมโดยเฉพาะไอดีหลักด้วยนะคือตัวค่อนข้างที่จะก็ตึงก็ผมว่าก็ได้นะไอดีหลัก combo ก็ มีบ้างไหมก็มีนะครับผมนะแล้วก็ อ่าหยุดห้าวินาทีก็ดีตัว อ่า meta ก็มีบ้างนะครับผมก็ได้อยู่นะครับผมหรือแค่หาเกียร์ดีๆมาใส่นะฮะ อย่างเช่นอัพกงอัพเกียร์ธาตุหรือไม่ก็เกียร์อาวุธโจมตีโดนแน่นอนอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งโจมตีโดนแน่นอนเนี่ยผมยังมีไม่เยอะนะเออในแต่ละไอดีนะครับผมค่อนข้างที่จะ จนมากๆเลยนะ <laughs> เปิดไม่ค่อยได้นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผมนะไอ้พวกโจมตีโดนแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแปดดาวหรือไม่ก็เจ็ดดาวนี่แหละผมเปิดไม่ค่อยได้เลยนะครับผมน่าเศร้าอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> แต่ว่าก็เดี๋ยวแต่ว่าก็อืม ไม่เป็นไรนะฮะ เปิดไม่ได้ก็ใช้เกียร์เท่าที่มีไปก่อนก็ได้เก็บ ruby ให้ได้เยอะๆประมาณนี้นะครับผมแม่หกพัน ปลื้มใจจริงๆปลื้มใจจริงๆเออไม่รู้ไม่นึกเลยว่าผมจะเก็บมาได้ถึงขนาดนี้นะครับผมนะ <coughs> อ่ะขอไป นะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นกระดานหมุนสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะอ่ะเพื่อนๆ พอดีกระดานหมุนเนี่ยมันมาให้เราเล่นกันเนาะอันนี้ก็เห็นพูดถึงกันตั้งแต่โน่นๆตอนโน้นเลย แต่ว่าผมก็ไม่ได้มาพูดมาพูดมาเล่นให้ดูสักทีเลยอ่ะเดี๋ยวผมมาเปิดเล็กๆน้อยๆให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ อ่ะซึ่งมันรู้สึกว่าจะหยุดกระดานหมุนไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมก็จะ พยายามเปิดหลังไมค์ด้วยกันแล้วกันเนาะเพราะว่า ผมจะไปเปิด ตอนผมดองได้เยอะๆแบบตุ้มเดียวเนี่ยทั้งหก ไอ ดีคงจะไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามือถือมีแค่ อ่าอันเดียวนะครับผมเห็นไหมมัน มันกดหยุดไม่ได้อะ มันต้องค่อยๆจิ้มทีละครั้งทีละครั้งไปโอ้ยได้หนึ่งตัวกระชาวะ ว้าว โอเค นะครับผม ส่วนหลักตรงนี้ก็หาตัวกาชาเยอะๆเนาะแล้วก็ในส่วนของกบ ดำนะผมอืมกบดำกบแดงอะไรประมาณนี้ นะครับผมแต่ว่าหลักๆผมอยากได้สิบตัวกาชามากเลยซึ่งมันจะออกไปเนี่ย <laughs> ขอสักทีเถอะนะ ปึ๊บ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 อือหือ ได้อะไรเพชรอือหือโอเคไม่เป็นไร อ่ะลุยต่อครับผม ตึ๊ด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 เปิดสักนี่เบรกเบรกเบรกเอ้ยไม่เบรก <laughs> โอ้ย ว่า ว่าจะโชว์ได้สัก อ่าสิบใบสักหน่อยครับผมเบรกหน่อยดิโอ้ไม่เบรกแล้วเลยไปอีกแล้วอืมไปไกลเลย อือหือ มา ลุยต่อปุ๊บ โอ้โหได้เพชร ตัวกระชากออกยากมากนะครับผมนะเพื่อนๆได้ง่ายหรือเปล่าอันนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ในส่วนของกระดานหมุนนะครับผม โอเคได้สิบ <laughs> ขนนกอ่ะไม่เป็นไร นะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาเปิดต่อเล่นกันต่อก็แล้วกันนะสำหรับกระดานหมุนนะครับผมผมก็จะพยายามไม่พลาดก็แล้วกันเพราะว่ามันมีในส่วนของของรางวัลอันนี้ด้วยนะอ่ะลืมพูดถึงของรางวัล มันมีในส่วนของของรางวัลอันนี้อันอันนี้น่าจะผู้คนน่าจะรู้แล้วแหละนะว่ามันมีในส่วนของกบเก้าดาวด้วยนะครับผมซึ่งแต่ละ ไอ ดีของผมเนี่ยบาง ไอ ดีผมขาด ตัวหนึ่งพอดีหรือขาดสองตัวผมก็จะเก็บ ไว้นะครับผมนะเพื่อจะได้เอาไปปั้นในส่วนของ Ranger เก้าดาว max นะครับผมนะก็ ดีนะเออที่ตัวเกมไม่ยงไม่เงียบเกินไปมีการจงการแจกให้อยู่นะครับผมนะเออก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผมมันสามารถเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถปั้น max อ่าดังเก้าดาว max ได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะอ่ะมาอัปเดต ruby ประมาณนี้เนาะในในส่วนในส่วนของอ่า ไอดีหลักแล้วก็ ไอ ดีที่สองนะครับผมนะซีรีส์เก็บดอง ruby นะครับผมครบ 7,000 ruby เมื่อไหร่แล้วก็จะมาหาเปิดเกียร์เมื่อนั้นนะครับผมนะซึ่ง ไอ ดีนี้ ไอ ดีที่สองก็เป็น หกพันแปดร้อย ruby แล้วขาดอีกแค่อ่าเก้าสิบขาดอีกแค่สองร้อย ruby ก็คือสองร้อยเอ้ยไม่ใช่ก็คือสองสัปดาห์แม่ <laughs> สองสัปดาห์นะครับผมนะ ก็จะ อ่าถึง เจ็ดพัน แล้วนะครับผมนะถ้าครบถึง เจ็ดพัน ปุ๊บแล้วมันเลยไปอีกสองร้อย ruby เดี๋ยวผมก็จะเปิดหาเกียร์ในสองรอบนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่ามันคงไม่ทันแล้วแหละน่าจะไปตอน เจ็ดพัน ruby เนี่ยน่าจะไปตอนอ่าเดือนหน้าแล้วล่ะนะครับผมในสอง ไอ ดี นี้ ไอ ดี ที่สองนะครับผมส่วน ไอ ดี อ่า ไอ ดี หลักก็น่าจะน่าจะสามอาทิตย์มั้ง สามร้อย ruby หรือสี่ร้อย ruby นี่แหละก็ราวๆนี่แหละนะครับผมผมก็ลืม <laughs> ลืมจดไว้นะครับผมก็ประมาณนั้นแหละเนาะในสองในส่วนของ ruby ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี ที่สองนะครับผมก็ใกล้ถึง ถึงจุดจุดเป้าหมายแล้วอ่ะเออนะเพื่อนๆอ่ะผมก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มเพิ่งเก็บในส่วนของรูวง ruby นะครับผมนะก็อ่ะไม่เป็นไรครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปสู้ไปเรื่อยๆนะครับผมเหมือนผมผมก็สู้ผมก็สู้ตั้งแต่ศูนย์ ruby หรือตั้งแต่อ่าสิบยี่สิบ ruby เองนะครับผมผมก็จะพยายามจบลีกเพชร เพชรสามไม่ก็ทอง อ่าทองหนึ่งประมาณเนี้ยมันก็โอเคแล้วมันได้ทีละหนึ่งร้อย ruby นะครับผมนะแต่ละสัปดาห์มันก็เท่าไหร่อ่ะเดือนหนึ่งมันมี ประมาณสามสัปดาห์หรือสี่สัปดาห์ก็ ก็ถึงสามร้อยนะใช่ไหมเออนั่นแหละ เกินกว่าสามร้อยอยู่ก็สามารถเปิดได้ อ่าเปิดสุ่มได้รอบนึงนะครับผมหรือว่าจะเก็บ ruby ยาวๆ ไปสัก สามสี่ เดือนเลยก็ได้นะครับผมมันก็ เก็บได้อยู่เหมือนกันเห็นไหมผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วอ่า ไอ ดี สองสายฟรีจริงๆนะเอออันนี้คือเก็บฟรีจริง ruby นะครับผมมีแค่ ไอ ดี หลักมีเติม เล็กน้อยนะครับผมเล็กหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามีการเติมอยู่บ้างนะครับผมสำหรับ ruby นะครับผมนะเก็บ ruby รอบนี้นะ ไอ ดี หลักนะครับผม <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผมเป็นกำลังใจให้นะอ่ะสู้ๆครับผมเนาะ อ่ะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมผมก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะฮะและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับอ่ะผมลืมพูดอีกเรื่องนึงนะ เกียร์ เกียร์สิบปีผมก็ไม่ได้เปิดด้วยนะผม <sighs> เสียดายเหมือนกันมันมาตอนช่วงผมเก็บ ruby แล้วก็อ่าอยากจะไปถล่มหาอ่าในส่วนของคริสต์มาสมากกว่าก็เลยไม่ได้เปิดนะฮะ <laughs> ผมก็จะเอาตู้มาให้ดู ทิ้งท้ายทิ้งทวนกันละกันนะโอเคบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ